กระเป๋าถูกมาก ใบละ 90 บาท ใบเล็ก
ที่สีส้มนู่นเปล่า
อันนี้ร้านขายรองเท้า นี่ก็ร้านรองเท้า อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือที่ติดรองเท้าค่ะ
โหพี่วากล้องชัดมาก
นี่ว่าไป อันนี้เป็นกระเป๋า
โอ้ชุดทหารไหม
เออนะพี่วาเสื้อฮูดทหารนะ
เออเที่ดีนะ
สวยดี
เออ
มีรอยกระสุนหรือเปล่า
<laughs>
ของแรนะมึง
เออ
ถ้าอยากได้ของเก่าต้องไปนู่นอ่ะ
อ๋อจะมีโซนนู้นนี่เหรอ ส่วนใหญ่ที่เปิดก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ากับรองเท้าเนาะ ฝั่งนี้ก็จะว่าง
ไปซอยนั้นที่เดินไม่ใช่เหรอร้านเกงในที่มึงซื้อป่ะน่ะ
ปิด เออ นั่นแหละร้านเกงในเมื่อกี้
เออ ก็ไปตรงเนี้ยแหละ
นี่ก็ปิด ปิด
ส่วนมากเขาที่จะ
ฝั่งนี้ก็เงียบ ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ที่ว่ามาเปิด ฝั่งนี้โล่งเลย ซอยนี้เรายังไม่เดินเหรอ
ยัง
ช่วงนี้จะไปดูตรงนู้น
ตรงไหน
เออนี้ก็น่าจะได้ทะลุออก
ไป
แล้วถ้ารู้แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่รถเรา
ไป ฝั่งนี้ก็ปิด นี่ก็ยังปิดอยู่
กระเป๋าก็สวยอยู่นะแห้วไม่มียี่ห้ออ่ะ
เออ น่ารักอยู่
อืม เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวว่าร้านนี้น้องดูสิ อันนี้160 แค่ที่150อันนี้ชอบเหมือนไม่ชอบสวย
มึงก็
อันนี้ 108เองหนู
เดินมันหลายครั้งแล้วมึงก็ซื้อมันไปเถอะ
ไม่กลัวมันไม่ใส่